มีเวลาเข้ายิมอาทิตย์ละหนึ่งวัน แนะนำโปรแกรมหน่อยครับ
โอ้ my god <laughs> ถ้าเกิดว่า หนึ่ง วันต่อสัปดาห์แนะนำเป็น full body training นะครับ คือเล่นทั้งตัว ผมต้องบอกอย่างนี้นะว่า effective set นะครับของแต่ละกลุ่มกล้ามเนื้อนะครับ อยู่ที่ สี่ถึงหก เซตนะครับผมต่อท่านะ แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเล่นทั้งตัวนะครับผมอาจจะใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง ถ้าเกิดว่าเล่นทุกกลุ่มกล้ามเนื้อนะครับ
เออ
ดังนั้นให้เลือกมัดกล้ามเนื้อที่เป็นมัดใหญ่มา
ตาย
เช่น อกก็คืออาจจะเป็น bench press ท่าเดียวอะไรเงี้ยนะครับ หลังก็อาจจะเป็นแบบเหมือนดึงข้อ lat pull down อะไรพวกเนี้ยท่าเดียวนะครับ กล้ามเนื้อละ หนึ่งถึงสอง ท่านะครับ แล้วก็แต่ละท่าเนี่ยนะครับให้ฝึกอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ เซตนะครับ ก็จะเป็นการฝึกที่ครอบคลุมมากๆ แต่ว่ามันจะอื้อหือ
เดือดนะ
มันเดือดนะ มันเดือดอะมันแบบแล้วมันเหนื่อย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ การปรับตัวของร่างกายอะมันจะเกิดขึ้นช้ามาก มันจะเกิดขึ้นน้อยครับ ร่างกายของมนุษย์เราครับต้องอาศัยการกระตุ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ร่างกายของเรามีประสิทธิภาพเพิ่มสูงขึ้นครับ มันเลยทำให้ตัวของเราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาขึ้นได้นะผมในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อหรือว่าเผาผลาญไขมันหรือว่าการเพิ่ม performance ก็ตามนะครับ